สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ จะพาไปดูห้องน้ำของโรงเรียนหนองสองห้องวิทยา ซึ่งเป็นไปตามหลักนโยบายสุขาดีมีความสุขตามกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ไปดูกันเลย
ลืมภาพห้องน้ำที่เห็นแล้วมีแต่ความทุกข์หมดความสุขไปเลยค่ะ เพราะที่นี่คือ Happy Toilet ห้องน้ำโรงเรียนหนองสองห้องวิทยา ที่จะช่วยให้ทุกท่านปลดทุกข์และมีความสุขไปในตัว ด้วยโครงการสุขาดีมีความสุขดำเนินการตามหลักห้าสอดังนี้ค่ะ สอที่หนึ่งสะอาด การรักษาความสะอาดของสุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ การรักษาความสะอาดของพื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกให้แห้งอยู่เสมอ รวมถึงการรักษาให้มีกลิ่นหอม น่าใช้ สอที่สองสะดวก การซ่อมแซมบำรุงประตู ช่องระบายอากาศให้อยู่ในสภาพแวดล้อมพร้อมใช้งาน การจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและปลอดภัย สอที่สามสบาย การมีระบบน้ำประปาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย สอที่สี่สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ การรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ สอสุดท้าย สวยงาม การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย รวมถึงการสร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ ดังนั้น ความสำคัญของสุขาดีไม่ใช่แค่เรื่องของความสะอาด แต่เป็นเรื่องของสุขอนามัยที่ดีของทุกคน สุขาที่ดีส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ป้องกันโรคภัย และสร้างความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ